แล้วมันขึ้นจมูก
อ๋อ
มันตันดัง ผมเลยพูดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
โอ้โห ไม่ได้นะโอเว่นวันนี้ก็ไม่สนุกเซ่
อยากตะโกนอยู่นะพี่แต่ห้องมันไม่ซับเสียงอ่ะ
อ๋อ
โอ้มันตันดัง
ถ้างั้นก็พยายามยืดไมค์มาใกล้ๆปากซะ พอได้ไหมหรือว่ากดปุ่มไม่ถนัด
ข้าเหรอ
โอ้ยแย่
<laughs>
ตกใจเลยโอ้โห ว้าว ด่านอะไรอ่ะด่านเดิมอ่ะโอเว่นไหวไหม อันดับแรกอันดับแรกที่เปิดเกมเราก็ต้องไปสำรวจห้อง
สบายครับ
V ก่อนนะครับผมว่าที่นี่คือห้อง V หรือไม่ถ้าไม่ใช่ห้อง V นะครับผมก็
เจอมาเจอ เจอปั่นไฟเลย
ปั่นเลยครับสบายโอเคแถวนี้ไม่ใช่ห้อง V แต่ว่า
โอ้โอ้มันตัวแท็บพี่
แถบอีกแล้ว โอ้ยโคตรรำคาญเลยแถบนี้
เออ มันมาหาผมเดียว ตาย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 แน่
ว่าย เปิดเกมก็เล่นเลยบอ พับไม้เลย ใครจุกไม่เป็นอ่ะ
แค่แค่แค่ มัน
คาเคนโคเคนเฮโรอี
เอาดิ
ไหนวะเห็น
ตรงดัก
เห็นอะไรแบบ
มาแต่ ก็โดดตรงนี้ดิ
ว้าย ชิบหายแล้วโอเว่น
โดน
มันรู้ยังวะ มันไล่ใครเนี่ย
ให้ผม
อ๋อเหรอ ขออนุญาตขออนุญาตซ่อมต่อโอเว่นอย่าเพิ่งล้มนะ ลาลาลาโอเว่นเอ้ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใจเย็นนะใจเย็น
มันยังอยู่
เออ มีมีสมาธิกับฆาตกรไปเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยอยอยอ
ไปลง กันละ
มีโอกาสพับไม้ก็พับไปเลยนะโอ้โห ว้ายมาหากูแล้ว กูหลบก่อนว่า เห็นกูด้วยโอ้
<laughs>
โม เห็นเปล่าวะ เห็นเปล่าวะ แวว โอเคมันหลงกลกูแล้วฮ่าฮ่ากูไปแล้วกู ไปแล้วเว้ยไม่อยู่มึงหรอก ไปแล้วเว้ยฮ่าฮ่า อะไรวะ ใครอ่ะลุงลุงลุงช่วยหน่อยฮิวฮิวหนูหน่อย ว้าวเจอลุงด้วยโอ้โห ใจดีจังเลย
โอ้เห็นแล้วโอ้ ถึงแล้วแหละ
ชิบหายแล้วโอเว่นเล่นกับมันอยู่อ่า
เอา แตก
อึ้งเรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งเครื่อง
แตกอีกแล้วครับ
ทางไหนวะ โอเว่นไปยัง
ยังครับยัง
ไปต่อวะ อ้าวแท็บเปอร์ครับมันเป็นแท็บแต่ทำไมมึงไม่วางกับดักวะ อ๋อสวยสิสวยสวย อ่าฮะฉันสวยนั่นเองอ่ะ เอาซ่อมต่อ มันมันไปมันไปบั๊มกับคนอื่นอยู่
เดี๋ยว
เราต้องถือโอกาสนี้ในการซ่อมเครื่องต่อไป ว้า สบายใจ
อ่า
โอ้ดีมากดีมาก โอเว่น พี่จะจงไว้เครื่องนึงนะ ไปหาซ่อมเครื่องอื่น
เห็นละเครื่องที่พี่ซ่อม เฮ้ย
อ้าวกำเสร็จแล้วไปทำให้มันเสร็จทำไม มันมาหากูแล้วน่ะ มาหากูยัง ไปละอ่า speed speed speed
อุ้ย
เฮ้ย แท็บเตอร์อะไรไม่วางแท็บเออ ทำเครื่องก่อนทำเครื่องก่อน เมื่อกี้โอเว่นหรือเปล่ามาทำเครื่องเสร็จนะ ที่กำลังซ่อมอยู่
ใช่
อ้าวโอ้โหเล่นกับเขาอยู่โอ้ เจ๋งมากเจ๋งมากเลย รอไปรอไปอ้าโอเว่น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
รออยู่ ผมรออยู่ รออยู่ รออยู่ ดูพี่อยู่
เชียร์แล้วไง หลบก่อนเว้ย หลบก่อนหลบก่อน อย่ามาเล่นตรงใกล้ๆบ้านมันเป็นห้องวีเข้าใจเปล่า โอเค ไม่เห็นเสย อะไรวะ
ใคร ว่า
โอ้ยโอเว่นมันไปวางกับดักอยู่ตรงบ้านเว้ยบ้านลูกเต๋าอ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมีขีดมีขีด โอ้โอเว่นซ่อมเลยซ่อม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  เร็ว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  เอา
โอ้ยโทษที
โอเว่น ทำอะไรลงไปเร็ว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 เอาเอาห้าเปอร์เซ็นต์สิ
โอ้ย มาดู
อย่าทำอย่างนี้ใจเย็นหนักเห็นไหมล่ะ ตกอยู่ใกล้ๆอีก
แล้ว
ห้องวีเลยเหรอ ยังไงวะโอ้นี่เห็นละ โอเคโอเคเขาอยู่ใกล้ เขาอยู่ใกล้บ้านห้องวีอยู่
พี่จะไปเปิด
จัดการเลยจัดการเลยเดี๋ยวพี่ไปปลดล็อกห้องลูกเต๋าก่อน
กำลังเปิดประตู
เชียร์แล้วไง
ไปไหนอยู่นู่น
ไปเปิดประตูไปเปิดประตู อ่า
อ๋อฟิวเปิดแล้วพี่ฟิวเปิด ไปนู่นนู่น
โอ้ยไม่ทันว่ะ เสียแล้ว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 
มันเฝ้า
เสียแล้ว มันเฝ้ามันเฝ้า โอเว่นเปิดประตูยัง
เล่นไป
เปิดประตูอีกด้านให้หน่อย
โอ้ โดน
เสียเลย
โดน
โอเว่นฮิวตัวเองก่อน
ไม่ได้ เอ้า
โอ้เชี่ยแล้ว
วิ่ง ออกนะ จะออกนะ จับอยู่ตรงนี้ ระวังนะ
เปิดห้องก่อน
นะ
ออกประตูไปเลย ออกได้ออกไปเลย มันไม่มีกับดักทางสะดวก
มาแล้ว
วิ่งตีนแตกไปเลยโอไปเลย เอ้ยมึงจะทันไหมเนี่ยอ้าอีกนิดนึงอุ้ย
เหลือเออพี่เต๋อคนเดียว
กลัวขี้แตกเลยกูว้ายไปดีกว่า โอ้ชนะแล้วโอ้ ตบมือ อ้า มันต้องอย่างนี้ดิผีขี้เฝ้าอะไรวะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ติดแถบตัวเองเออมันมันติดแถบตัวเองจริงมันเดินเข้าไป
เป็นเอ
งาอย่าเฝ้าโอ้โห ชื่อชื่อฆาตกรบอกอย่าเฝ้า มันยืนเฝ้าเลย <laughs> จบ ว่าอยู่ ชวนเลยชวนเลย